สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณสามแยกเทศบาลไม้งามนะครับรอยต่อกับ บ้านเดียดครับที่จังหวัดตากแล้วก็มาชิม ของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ นี่คือผมซูมให้ดูป้ายถนนรามคำแหงนะครับผม แล้วก็ร้านก็คือ ที่มาชิมวันนี้นะครับ เป็นเมี่ยงจอมพลนะครับ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดตากอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่นะครับเราเห็นกันแต่รูปนะครับ เป็นเมี่ยงน้ำเต้าเจี้ยวนะครับ เขาเรียกว่าเมี่ยงจอมพล นะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็คุณพี่กำลังทำเมี่ยงให้เราอยู่นะครับ อันนี้เป็น น้ำเต้าเจี้ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เต้าเจี้ยวนะครับ ก็จะมีมะพร้าวมะนาวกระเทียมนะครับ ขิง
ยังหั่นยังไม่เสร็จเลย
อ๋อครับ
มีตะไคร้
มีตะไคร้
มีถั่วลิสง
อ๋อครับ ข้าวเกรียบนี่เป็นแป้งอะไรอะครับ
แป้งข้าวเจ้า
อ๋อนี่นะครับเป็นข้าวเกรียบแป้งข้าวเจ้านะครับ
ค่ะ
โรยงาแบบนี้นะครับทำเป็นแผ่นๆ
ค่ะ แป้งข้าวเจ้า
เมี่ยงจอมพลแล้วนั่นเป็นอะไรครับมะเขือพวงเหรอครับ
ค่ะเป็นเครื่องเคียงอะค่ะ
อ๋อเครื่องเคียง มะเขือพวงด้วย นะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับเมี่ยงจอมพลครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำเต้าเจี้ยวนะครับ
แบบ ลองมาใบชะพูกับข้าวเกรียบ
นี่ผมเห็นตรงนี้เขาใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยนะครับยังไม่รู้รสชาติเป็นยังไงให้คุณพี่เขาเตรียมเมี่ยงอยู่ครับ เดี๋ยวเมี่ยงมาน้ำเต้าเจี้ยวแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะครับข้างล่าง นี่เขาบอกเป็นเครื่องเคียงนะครับก็จะมีทั้งพริกสด พริกแห้งพริกสดนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นมะเขือพวงครับ เดี๋ยวรออยู่ครับเรามาเช้านิดนึงครับก็เลยพี่เขาเตรียมให้เราอยู่ นี่นะครับมีคนมาทานกันเยอะมีดาราเนี่ยครับคุณ หนูแหม่มนะครับ ป้ายด้านหลังนั้น ครับ รุ่นที่ 3
ข้าวเกรียบต้องชุบน้ำก่อนนะคะ
ต้องชุบน้ำก่อนใช่ไหมครับ อ๋อนั่นครับพี่เขาบอกว่าข้าวเกรียบเราต้องชุบน้ำ ซะก่อนทาน
ชุบน้ำก่อน ทำให้เป็นคำๆเลยค่ะ
อ๋อครับก็จะเป็นคำๆพอดี
หยิบกินได้เลย
ครับ เมี่ยงนี่ทำมานานหรือยังอะครับหมายถึงว่าเมี่ยงจอมพลเนี่ยครับ
อ๋อรุ่นย่าแล้วค่ะ
อ๋อรุ่นคุณย่านะครับ
คุณย่านี่ตอนเสียก็อายุ80กว่าแล้ว
อืม
ประมาณ 70-80 ปีแล้วมั้ง 70
คือมีที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมครับเมี่ยงนี้
ค่ะแต่มีแบบ เขาจะมีเป็นห่อให้กิน
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นแต่ที่นั่งจะมีที่เดียวค่ะเมืองตาก
อ๋อ ครับ
มีก็มีเป็นห่อ
อืม
เป็นชุด
นี่ครับคุณพี่เขาก็ทำ เตรียมให้เราเลยนะครับ ใส่ตะไคร้ มะนาวครับ
มะนา ว กระเทียม ขิง
ก็มีขิงนะครับ
แล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็มีข้าวทอด
อ๋ออันนี้เป็นข้าวทอดนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับผม
ทานได้เลย
นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นเมี่ยงจอมพลนะครับผม ครับ วิธีทานนี่ทำไงครับผมโรย ครับนี่เดี๋ยวเราถามวิธีทานกับพี่เขาแป๊บหนึ่งครับ
ป้าน้ำตาล
ที่ร้านเมี่ยงจอมพลนะครับผม
นี่เป็นโค้ดจะกลับบ้าน
ก็จะมีนี่ครับ ลองมาไล่กันอีกทีนะครับส่วนประกอบจะมีพริกแห้งครับพริกสดนะครับอันนี้เขาเรียกเครื่องเคียงนะครับมะเขือ
มาจากไหนคะ
พวง แล้วก็นี่นะครับเป็นน้ำเต้าเจี้ยวนะครับใส่น้ำตาลทรายครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเมี่ยงนะครับ ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับอันนี้ โรยงามีมะพร้าวอ่อนนะครับ มีข้าวทอดมีถั่ว มะนาวนะครับผมขิง นะครับ ตะไคร้ด้วยครับตะไคร้ก็มี2แบบนะครับอีกแบบหนึ่งเป็นใบชะพูครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นขนมขึ้นชื่อนะครับของเมืองตากครับ ถ้ามาก็ต้องมาลองกันครับเมี่ยงจอมพลครับ เอาเต้าเจี้ยว นะครับ ราดเข้าไปในแป้งนี้นะครับ
ค่ะราดเป็นคำ
โอเคแค่นี้พอไหมครับเนี่ย
ค่ะ แล้วอยากใส่พริกก็ใส่พริก
โอเค ผมจะใส่
พริกทอดนี่จะอร่อย
พริก ทอดจะอร่อยกว่านะครับใส่พริกทอดเข้าไปครับ แล้วก็มะเขือหน่อยไหมครับ
ค่ะ
นะครับแล้วผักชีครับ เอาห่อนะครับ <laughs> ใส่ปากอย่างนี้ครับ
ห้ามพูดนะ <laughs> มันมีแต่สมุนไพรค่ะ
อืม อร่อยครับ
เต้าเจี้ยวหวานไหมคะ
อร่อยครับ
ถ้าชอบหวานน้องชอบหวานก็เติมอีก
โอเคครับผม
ถ้าใบชะพูมันก็จะเป็นอีกรสนึง
อืม
ใบชะพูมันก็จะหอมแบบ
เดี๋ยวผมลองใบชะพูอีกอันหนึ่ง
ใส่เต้าเจี้ยวก่อน
ใส่เต้าเจี้ยวก่อนครับ ผมเอาอีกเยอะหน่อย
<laughs> เขาชอบเยอะๆก็ปล่อยเขา
อันนี้เป็นแบบ
ใบชะพู
ใบชะพูครับ อืม
มันจะคนละรสอะค่ะ
อร่อยครับถ้าเมืองตากต้องลองครับผมต้องมาลองที่ร้านครับ
<laughs>